เขา
แต่เข้าใจนะ
เขา
คือส่วนตัวก็เคยเจอนะ
อืม
ที่แบบบางทีเราแบบทำงานกันมานานไว้ใจไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะว่าเราให้เขารับอย่างเงี้ย คือบางทีอ่ะเราก็จะแบบ เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมถึง
มันเอ๊ะใช่ไหม
มันเอ๊ะ
มันเอ๊ะ
แต่กว่าจะเอ๊ะก็สักพักนะแม่มันก็จะแบบเอ๊ะ
สายไง
อย่างเช่นอะอย่างของพี่บุ๊กไม่น่ามีปัญหา
ของฉันพูดเลยว่าอยู่กันมาสิบกว่าปีปีนี้ปีที่สิบเอ็ดดีมาก
ไม่แย่งเงินกันแย่ง
ไม่แย่งเงินแย่งแต่อาหาร
<laughs> หยด
นี่พูดตรงๆกับ
หยด
ผู้จัดการฉันดีมาก
หยด
ใครที่ผู้จัดการไม่ดีให้ไม่เรียนรู้กับผู้จัดการของดิฉันเพราะ organizer บอกดิฉันว่า
ต้องอย่างเงี้ย
แย่งแต่อาหาร
ผู้จัดการคุณบุโกะมีความ compromise ดีมาก
เออ
แล้วก็ทุกๆอีเวนต์แล้วก็ทุกๆผู้จัดรัก
เลิศนะ
ไม่แย่งเงินกัน
แย่งอาหารผู้ชายก็ไม่แย่ง
ด้วยคนละไทย
เพราะสไตล์ลีโอชอบกินสไตล์หมา
คืออะไร
มันมีสไตล์หมาเขาเรียกสไตล์หมา
เออเออเป็นสไตล์นั้น
อ่ะเดี๋ยวนี้มีอะไรนะสายหมีสายกุ้ง
เออลีโอชอบสไตล์หมา
คืออะไร แบบไหน
แต่เราทำ
นานาเปาเลิศ
นะ
เออ
เออนั่นสไตล์ของพี่ลีโอก็ชอบนาน
แต่จริงอะทำงานด้วยกันน่ะ
คนละสไตล์ ตลาดคนละตลาด
เออเออ
อันนี้ชอบอะไรสายกุ้ง
คุณลีโอกับคุณเอ่อซีมาตลาดเดียวกัน
อ่
โอ้โห
เขาจะไปเจอกันแหล่งที่เขาเจอกันประจำแต่จะไม่ค่อยได้เจอฉัน
า อ่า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 
อ่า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 
ค่ะดิฉันก็จะโชคดีหน่อยเพราะว่าถ้าดิฉันจับได้ดิฉันตบอย่างเดียวไม่มีการออมชอม
อ่า
เออ
ก็เลยไม่มีเรื่องนี้ก็เลยโชคดีที่ได้รับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยและ
ดี
อ่า
ผู้จัดการก็อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วก็ถือว่าเป็น
มาก จริง
หนึ่งในความโชคดีของดิฉันประกาศไว้ตรงนี้เลย
แม่มีไหมแม่เจอไหมเพราะบางทีอ่ะเรามัวแต่ทำงานเราก็เหมือนแบบว่าไว้วางใจไม่ได้เช็คคือคือส่วนใหญ่ที่จะเจออ่ะส่วนใหญ่มักจะเป็นของแพทนะเนื่องจากมันเข้าบริษัทเราหลังๆมันก็จะสบายหน่อยแต่แรกๆบางทีเขาจะรับแทน
อืม อืม
แล้วคุยให้เลยแต่จริงๆรับแทนคือสมมุติค่าตัวเราสิบบาท
อืมมันไปคุยเกิน
ยี่สิบ
เออ
ส่วนของดิฉันค่าตัวสิบบาทผู้จัดการดิฉันให้ไปขายให้สิบสอง
อืม
และขายได้ด้วยฉันบอกถ้าเกิดคุณขายได้คุณก็เอาส่วนแบ่งไปจบจบ
แต่แต่อันนี้ต้องต้องคุยกันนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่า
เออ
ไม่คุย
เออต้องคุย
ต้องต้องคุยว่าอ่ะ
ตกลงกันเองก่อน
ดิฉันเน้นคุยคุยแล้วก็ด่ากันค่ะ
คุย
พอลงจากรถก็หาย
อย่างเช่นเนี่ยคุยกันอ่ะสมมติแม่เป็นผู้จัดการแพทอย่างเงี้ย
อืม
แม่แม่ถามแพทมาเลยว่างานเนี้ยแพทอยากได้อะไรแพทบอกเลยแพทอยากได้สิบห้าบาท
อืม
อืม
แต่ถ้าแม่บอกว่าโอเคงั้นงั้นแม่ขอขายยี่สิบนะถ้าแม่ขายได้แม่เอาตรงนั้นไป
เอาส่วนต่างไป
เออ
แต่ไม่ใช่ว่าแม่ไปอุบอิบอุบอิบ
แต่ไม่ต้องบอกความจริงอ่ะ
เออแต่แม่เคย
แม่ต้อง
เออ
เจอแม่เคยเจอได้สมมติได้สิบบาทแต่นางไปขายสามสิบอ่ะแล้วตอนไปถ่ายงานอ่ะทำไมใช้เราเยอะจัง
บอกความจริง อ่าเจออันนี้ก็เจอเหมือนกัน
เราก็จะเอ๊ะ ทำไมละเอียดจังทำไมอู้ถ่ายทุกลูกทุกมือแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปขายในราคาสูงเขาลูกค้าก็ไม่ได้ผิดอะไรที่ใช้เราเยอะไง
เออ
เอาทั้ง ติ๊กต็อก เอาคือเอาทุกสื่อจนเราแบบเอ๊ะทำไม้ราคานี้มัน
โอ <coughs> ทำไมให้เราทำเยอะเจอเหมือนกันหนูเรียกไปห้าสิบบาท
เออ
ผู้จัดการขายร้อยหนึ่ง
อืม
ครึ่งครึ่งมันมีที่ไหนล่ะ
แล้วมันก็จะถ่ายเราเยอะนะ
เราก็อู้ทำไมวันนี้งานมันลดมันใช้ฉ่ำจังเลย
ถ้าเกิดดิฉันเจอเหตุการณ์แบบนี้ดิฉันจะจับผู้จัดการฉันไปปลูกผม
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมคะเขาเป็นเบาหวานแผลไม่หายปล่อยให้ทรมานไปเลย
ให้ทำให้ทำ
ฉันจะปล่อยให้พอ
ทำไมทำไมยายคนนี้โหดร้ายอ่ะ
ฉันจะปล่อยให้ทรมานไปเลยฉันจะบอกว่า ถ้าเกิดบอกทำอย่างนี้เกิดขึ้นบอกฉันจะพาเธอไปหาหมอสันไปปลูกผมทำไมต้องปลูกผมก็คือเรื่องดีสิมันเป็นเบาหวาน
มันจะฉ่ำไปตาม
เขาร้ายกาจจังเลย
แผลจะช้ำจะหายช้าจะมีกลิ่นตลอด ฉันจะทรมานให้เจ็บปวดเรื่อยๆจะทำให้ด่าออกสื่อเลย
ใจร้าย ค่อยๆตายไปทีละน้อย
ทีละนอ
เธอจะต้องเจ็บจะต้องเจ็บไปจนตาย
แม่ผัดทำยังไงอะแม่ตอน
หักเลย
หักอ๋อ
ฉันอย่างนั้นเลยไม่รู้ไม่เป็นไรรู้เท่ากับหัก
อืม แต่ของแม่รู้เพราะลูกค้าบอก ลูกค้าบอกว่า
ก็จ้างคุณผัดไทยมาห้าสามสิบมันจะมาทำงานสิบได้ยังไงล่ะคะ
เออลูกค้าบอกอ้าวก็นี่งั้นนี่ลูกค้าเฉลยโอ้ลูกค้าเฉลยเอง
อ๋อของแพทก็เฉลยตรงที่ว่าคือคือแพทจะรับเช็ค แล้วแล้วผู้จัดการแพทไม่ให้แพทรับสักทีบอกไม่ต้องหยิบคือมันอยู่หน้าเนี่ยเนี่ยไม่ต้องหยิบแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่ให้กูหยิบไว้เดี๋ยวจะส่งคนมารับ
โอ้ย
วันตอนนั้นน้องปาล์มอ่ะที่เคยดูแลเลสอ่ะเขาอ่ะฉลาดเขาอ่ะหยิบมาปุ๊บเขาดูเขาเปิดซองก่อนเลยแล้วเขาไปเห็นตัวเลข
เปิดดู
อืม
เขาก็เลยมากระซิบ
อืม
ปิดจ็อบ
ความแตก
ความ แต่จริงๆนะแพทเชื่อพอเรื่องนี้เกิดขึ้นนะแพทเลยเชื่อว่าความลับไม่มีในโลก
อืม
คนไม่ดีอ่ะสักวันอ่ะแผลมันจะเฟะขึ้นมาเองแต่มันอาจจะต้องใช้เวลา
ใช่ เออ
เออแต่อย่าพาเราเดือดร้อน
แค่นั้น
ใช่หรือถ้าเกิดคนดีๆอยากแผลมีแผลเฟะเหมือนลีโอ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีแผลเฟะ
มาเลยเดี๋ยวจะปลูกผมเลยปลูกผมเลย
อันนี้ก็เป็นเอ่อลูกทีมที่โหดไปนิดนึง อ๋อไม่ไหว
<laughs>